เอาเว้ยเอาเว้ยสวยสวย ได้อยู่ได้อยู่คนดู แต่กรอบผมไม่มีเลย นี่แหละ อุ้ย สวยลูกซอง ลงไปนอนได้อยู่ กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง แจกมือถือ Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited มากมาย ดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย โยซาสวัสดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับใน patch สามจุดเจ็ดจุดศูนย์ นะเป็น patch มาใหม่นะครับนี่อัปเดตมาใหม่นะครับก็อ่ามีมาในส่วนของโหมดใหม่ก็คือโหมด Zombie Royale นะท่านผู้ชมนะอย่าลืมไปอัปเดตมาเล่นกันด้วยนะครับมาคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับโคตรมันนะคนดู map นี้นะก็คือเป็น map ซอมบี้นั่นเองอ่ะเป็นไงไปรับชมกันเลยครับ มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยวู้ฮู้ เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนคนดูเอ่อเปลี่ยนในส่วนของ loadout เป็น เอ่ออันไหนนะที่ผมใช้บ่อยๆเมื่อกี้นี้ loadout สามโอเค นี่น่าจะ work อยู่นะปืนนี้นะผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะคนดูว่าเป็นยังไงนะครับ เอาว่าเอาว่าโอ้โห มันกว่าที่เคย เฮ้ยนี่น่าจะ work คนดู เนี่ย bug frame rate ยิงแล้ว frame rate drop คนดูเกม สวยแต่แตกแล้วหนึ่ง แตกแล้วสอง <laughs> บอกเลยว่ามันจัดปืนนี้ แนะนำเป็น แอล เอ็ม แอล เอ็ม จี กับ snipe มานะ แต่ที่จริงผมแนะนำแค่ แอล เอ็ม จี อันเดียวแล้วก็เอาโล่ใส่มาเพราะว่ากันซอมบี้ตีด้านหลัง แต่ซอมบี้ก็ตีเข้าอยู่ดีว่ะเพราะผมถือโล่อะผมเลยงงว่าเอ๊ะโล่มันกันซอมบี้ได้ไหมอันนี้อันนี้ต้อง ต้องทดสอบดูนะฮะท่านผู้ชมเออยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับโล่มันกันซอมบี้ตีได้ไหมอันนี้ต้องต้องถามกันเอานะ <laughs> กูจะรู้อะ มาซาคู let's go แต่ว่าเกม frame rate แม่ง drop คือถ้าเป็น cutscene เมื่อกี้ผมว่า สามสิบ เฟรมมาโอเคแล้วเพราะว่า Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ บัตรเติมเกมคุ้มๆ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น มันจะได้ลดอ่านั่น ซี พี ยู ลงนะภาระ ซี พี ยู ลงนี่แม่ของผมแบบขึ้นร้อยเฟรมคนดูชิวๆ มา โดดเลยเด้ครับ มันจะมีมุมเด็ดที่ผมชอบไปหลบอยู่อะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค ตรงนี้ใช้ได้อยู่ มุมนี้เลย บอกเลยว่ามันจัด ปืนปืนปืนสวย มีตัวหนึ่งข้างล่างนะครับ เอาดิสวย สวยแตก จะ takedown ซะหน่อย takedown ไม่ขึ้นนะคนดูนะเมื่อกี้นี้ แต่เพื่อนเราลงลงด้วยกันตรงเนี้ย นัวแน่นอน เอ็ม ที แซด โอเคสวย ไม่มีไม่มีกระสุนเลยเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย วิ ตรงไหนตรงไหน ซูเปริ แลมเปียะ ไปเลยเพื่อน ถ้าเป็นซอมบี้ฝั่งเรามันก็ช่วยกันได้นะท่านผู้ชมนะ ต้องต้องต้องอยู่เป็นวงวงไว้นะครับ เอ วี ยู เอ วี Active เอฟ โอ วี ร้อยยี่เปล่าวะมุมอย่างนี้ จุดซุ่มโคตรดีบอกเลยต้องต้องอยู่กับเพื่อนไว้ดีกว่านะครับชัวร์สุด อยู่กับเพื่อนไว้ชัวร์กว่า เย้อันนี้ นี่ต้องต้องหลายๆนัดหน่อยนะ วิ่งไปเอา loadout นะครับ โอ้ loadout อยู่นู่นนะคนดูไปยากอยู่ถ้าไปนี่มีโอกาสเออโอกาสแบบโอกาสรอดน้อยนะเอาปืนปกตินี้ก็ได้ เย้ เว้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ย F ไอ อ่าความลื่นของ ซี พี ยู เราแม่งโคตรดี Snapdragon แปดเจ็ดสองนะถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ถ้าแปดเจ็ดสามผมว่าน่าจะลื่นกว่านี้ แต่ผมว่าอันนี้แหละไม่ร้อนแปดเจ็ดสองไม่ร้อนเท่าไหร่ ไปเลยเพี้ยน วงมานะเด้อ อย่าเอ็กอาร์สมาร์ทด็อกเด้อ ซอมบี้ก็มีวันตายเหมือนกันนะ ไหวนี่ซอมบี้ร่วงครับ บอกแล้วว่าซอมบี้ก็มีวันตายคือกัน ไป เฮ้ยซูเปริอันนี้ซูเปริแต่งเต็มปะเนี่ย เฮียซูเปริแต่งเต็มอันนี้ มาเลยเพื่อน อยู่นี่อยู่นี่
Flanking here.
เอาไว้โอเคฝั่งขวาไม่ออก ระวังซอมบี้นะคนดู เนี่ยผมพยายามเกาะกับเพื่อนไว้ดีกว่านะครับ เกาะกับเพื่อนไว้ชัวร์กว่านะไอ้ภูเลมยอดว่ะ ล็อกบูทก็โอเคนะคนดูนะ
Infestation is active. Undead threats incoming.
เนี่ย ไว้ยิงซอมบี้โดยเฉพาะเลย น่าจะตายง่ายอยู่ถ้าซอมบี้โดนโดนลูกซองผมอะ ไปเลยเพื่อน สวยสวยก่อแตกก่อแตก เว้ย ไปไปไป เอาเว้ยเอาเว้ยสวยสวย
Come on, I need medical. I've gotten out of worse scrapes, huh?
ได้อยู่ได้อยู่คนดู แต่ก่อผมไม่มีเลย นี่แหละ
A member of your squad is infected. They're redeploying as an undead friendly.
ไปครับ โหลดศูนย์ก่อนอย่างแรก
Be advised, we're halfway to infestation. Keep targeting undead threats.
สวยซื้อเพื่อนเลยฮะ
A squad mate cured their infection.
อุ้ย สวยลูกซอง ลงไปนอนได้อยู่ หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ได้อยู่ได้อยู่คนดูลูกซองเรา ได้กินอยู่ได้กินอยู่ อันนี้มีสไนนี่ว่าเฮ้ย วิโดนซอมบี้เหรอ
A member of your squad is infected.
อุ้ย
They're redeploying as an
เกือบตายเกือบตายคนดู เอื้อ เอื้อ โอ้โหเรียบร้อย มันตามมาใส่หลังหลังเราเลยเว้ย
Infestation.
ซอมบี้มาแล้วว้าวซอมบี้แมนเอื้อกระโดดลงมาก่อนครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมแจกของดีก่อนอุ้ย ว้าโหโดนปืนอะไรวะ แตกเลยกู เรียบร้อยครับตายไปแล้วรอบหนึ่งนะ สวยเพื่อนสวยเพื่อน รอดูครับอันนี้เรารอดูเพื่อนเราอยู่นะ <laughs> เพื่อนเราจะตึงขนาดไหนนะเนี่ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้เพื่อน แล้วตายตายเป็นซอมบี้ตายนี่ก็ตายไปเลยนะคนดูนะคือมันตายได้สองรอบอะ ยกเว้นเพื่อนเราจะซื้อนะครับ เฮ้ยสวยสวยสวยลงไปซื้อก่อนลงไปซื้อก่อนได้อยู่ได้อยู่ตรงนั้นน่ะ สวย มา ลงครับ เอาเว้ย สวยครับล่วง สวยครับล่วง เอาว่ะ ผมดูก่อน ไม่รู้ว่ามันรู้ไหมว่าผมอยู่ข้างล่างนะครับ เฮ้ย เอาดิ ว้า ว้าโอ้ยนี่แม่งซอยจัดเลยอ่ะ กูเป็นซอมบี้อีกแล้ว
A member of your squad
มันคือดีสูงไหมครับคนดูนะตรงเนี้ย
Deploying as an undead friend.
บัว
Antivirus, secure your
มีมีมีข้างล่างมีข้างล่าง กัดหลังกัดหลัง เรียบร้อยครับคนดู เว้ย
Stay that way.
เอาดิ เฮ้ยเฮ้ยยิงก้อนแต่ก้อนงงนะ กูจะรู้ว่าเนี่ยซอมบี้อีกแล้ว
Locate antivirus, secure your
ตรงริมริมก่อนเลยโต๊ะริม อืม โดดเด้ง เฮ้ย อะไรวะอยู่อันดับสี่เลยกำลังมันเลยนะท่านผู้ชมนะ อย่างล่ออย่างตรึง เอาเว้ยเอาเว้ย นี่มาแล้วนะครับคนดู ตึงจัด เราอยู่ที่อะไรนะที่สี่นะคนดูนะ มาว่ามาว่า ดูดิคิวไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี้แต่มันแต่มันผมบอกเลยมันจะจัด อาวุธเออคิวไปโอ้คะแนน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะท่านผู้ชมนะ โอเปอเรเตอร์ฆ่าไปได้ห้าสังหารซอมบี้หนึ่งโอ้ถือว่าใช้ได้คนดู อีบอย โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สามจุด เจ็ดจุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะเออก็อย่างที่บอกไปนะครับมีอะไรอัปเดตมาใหม่หนึ่งนั่นคืออีเวนต์โรคระบาดตัวนี้อืม เป็นไงตึงจัดตรงนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ โอเปอเรเตอร์ต่างๆนะครับสุ่มของอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของร้านค้านะนี่มี The Boys นะแล้วก็ Fallout แล้วก็ในส่วนของตัวต่างๆอย่างเช่นกันดั้มนะท่านผู้ชมนะนี่กันดั้มก็มานะครับนี่ Homelander อะไรอย่างงี้มาหมดเลย เอ ที อะไรอย่างงี้นะเออนะครับแล้วก็ในส่วนของโกดังชุด bundle นะครับมีมาใหม่แล้วก็ในส่วนของร้านค้าอีเวนต์ตรงนี้ก็อย่างที่บอกเลยมีชุดมาชุยชุดชุย Sentinel Rising นะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ patch นี้นะครับก็ Optimize มาในส่วนของ iPhone นะครับแล้วก็มืออ่าชิป ซี พี ยู ที่เป็น Dimensity ก็ Optimize มาเหมือนกันนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะอย่าลืมไปอัปเดตมาเล่นกันนะครับสำหรับเจ้าตัวโหมดซอมบี้นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย